สวัสดีและก็ทักทายครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับดัมซิ่งแซบสิงห์ทองครับ เดี๋ยววันนี้ เอารถขึ้นแล้วครับเก็บของจะไปเกี่ยวข้าวที่สุรินทร์ครับ อำเภอชุมพลบุรีครับไปพรุ่งนี้ตอนเช้า เร่งเครื่องเนี่ย ปะ มันอยากบังกันไฟเนี่ย ขึ้นโดย พ่อพิวครับขึ้นโดยจานพิวครับ ทางนี้นะทางนี้นะ ทางนี้นะ พิวพิวพิวมันไม่พิวมันไม่ถนัดคันนี้นะ พิวมันถนัดคันอยู่ข้างในครับ พิวไม่ถนัดคันนี้นะแต่มันก็ขึ้นได้อยู่ แต่มันไม่ถนัดครับ ก็มีน้องเนี่ยครับที่ได้ช่วยพอได้ช่วยครับ พิวมันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนะ ก็มีพิวครับ ถ้าวันหนึ่งพิวแบบ มันไปได้ลูกได้เมียก็ต้องหันเหแล้วครับ มีพิวกับตาลครับตาลก็ยังไม่มา อ่าเห็นไหมไอ้พิวมัน มันขึ้นเก่งครับมันค่อยๆขึ้น ตรงเลยตรงเลย ตรงเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ลงไปเอาดากข้างนี้นะดากดากข้างนี้นะดาก เออไปไป อีกอีก พอ อย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับเอาลงก่อน เอาปากลงอย่าเพิ่งดับ โอเคเออดับเลย เรียบร้อยครับ อ่า ขับครั้งแรกขึ้นครับพิวนะ พิวมันไม่ถนัดคันนี้ครับมันถนัดคันอยู่ข้างใน แต่มันขับขึ้นได้อยู่ ทำเนี่ยทัดไปเพราะมันตก ไปปลดเบรกได้ไหม ปลดเบรกนะ ผมล็อกเบรกไว้ครับล็อกลม แต่ก่อนหาขอนครับหนุนกันวุ่นวายเลยครับ นี่ปลดละ โอ้ เมื่อไปห้องของห้อง น้ำมันเครื่องเนี่ยอยากแบ่งใส่ถังเถอะปะ ไปเช็ดกล้วยมาเนี่ยไปใส่ถังหกลิตรไปจากถังหนึ่งอ่ะน้ำมันเครื่อง ให้แต่มันได้ใส่ไหม เนี่ยใส่ถังนี่ก็ได้ เนี่ย เอากล้วยเช็ดกล้วยดีๆ แบ่งใส่จากหกลิตร กล้วยอยู่ในห้องอ่ะ พร้อมละ ไปหาตังครับ
ไปใช้เสียไปสตึกว่ะ
ไปสตึก ตาลใช่ไหมบอกตาลมัน
ใจทั้งน้ำเงี้ยเงี้ย
เรียนเนี่ยน้ำผู้สาวเตะ
แม่นก็
ผู้สาวได้สาว่ามีผู้สาวกับมีผู้มานำผู้หนึ่งอยู่ มันบ่มีโอกาสได้สวีทสวีดอก
กูก็บ่เข้าใจเลย
มันต้องมีโอกาสได้สวีทสวีดอก
ก็ได้ว่าเข้าใจกันมาแต่
เออบ่มีโอกาส
เราขึ้นไปโอ้ขึ้นไปได้เถอะแต่เด็กมันไปบ้านเด็กก็ได้แต่อยู่กัน
โอ้เจ้าอุตส่าห์ไปหนีให้ดิ หนีให้ก็เปียก็ บ่ขึ้นพี่ผู้หนึ่งอยู่เนาะ
ว่าเดี๋ยวหมูขนมซอยเทียบ
เออเห็นอยู่เห็นเพิ่นอันนั้นอยู่ เห็นเขาเจ้าอันนั้นอยู่
หน้าไอ้น้ำเล่าตลอดได้สามสี่หมื่นเลยมันนี้ก็ไอ้น้ำเนี่ย
อืม เราได้เงินจากแสนล่ะ
ประมาณสองแสนกว่าถึงวันน่ะ
โอ้ เขาเจ้าก็หักค่าอาหารค่าหยังแล้วก็สิเหลือ
แต่นั่นว่า
แสนอยู่ติ
มีสินแล้วไหล
เอาไปก่อนหนึ่งคันครับเดี๋ยวคันนั้น คันนั้นต้องเอาไว้เกี่ยวที่บ้านครับ ถ้าถ้าที่บ้านมีเกี่ยวผมต้องเอาเทรลเลอร์มานะ เพราะว่ามันมันมีข้าวเหลืองแล้วถ้าเราไม่มาก็มีคนมาเกี่ยวแทนเราต้องมาครับเพราะว่าลูกค้าประจำนะ ผมต้องเอาเทรลเลอร์ขึ้นมาถ้าไม่เอาเทรลเลอร์ขึ้นมาก็ต้องเช่าใครสักคน นะครับ นี่แหละผมก็โซ่เส้นนี้นะผมไปซื้อมาจากสุโขทัยจากพี่บีครับรู้จักกัน นี่แหละโซ่เส้นนี้ซื้อมาสามหมื่น สามหมื่นเจ็ด มีใบแท็กพร้อมโซ่แต่ผมมาอัดกับบูทอีกมาอัดมาอัดบูทใหม่ ก็ใช้ได้ยาวๆครับนี่ใบก็สวยๆอยู่ นะครับ รอนเลอร์ก็สลับใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่างบประมาณ ยังไม่ถึง คันนี้ผมซื้อมานะครับคันนี้ผมซื้อมาได้ประมาณสี่ปีนี้ สามปีนี้ หนึ่งสองสามสี่ปีนี้ครับ สี่ปีนี้สี่หรือสามวะ สามปีสี่หน้านาเออสามปี สามปีนี้ ผมซื้อมาสามปีนี้ครับคันนี้นะ ผมก็ ซ่อมหมดไปเยอะเหมือนกัน นะครับ เนี่ย เทรลเลอร์ก็ไม่ได้ล้างครับไปแบบนี้ พรุ่งนี้ก็จะออกสักสักประมาณสักตีห้า ออกสักประมาณตีห้าครับ น่าจะพอดีตีห้า ก็น่าจะไปถึงวาปีก็สว่างพอดี ใส่ เออนั่นแหละปัดออก ไม่ดิ เออปัดดีๆปัดดีๆ ปัดปัดอันมันออกดีๆ เอาน้ำมันเครื่องเอออีเอาน้ำมันเครื่องไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ใช้เติม เอาไปสักหกลิตร แข้งอีกทางหนึ่ง เออนั่นแหละเออ เออ ผมมีน้ำมันเครื่องแบบสองร้อยลิตรนะกับไฮดรอลิก ผมซื้อมาไว้แบบนี้เลยเพราะว่า มันคุ้มค่ากว่าซื้อเป็นถังครับเป็นถังนี่มัน แพง <laughs> ใช้ก็ต้องใช้ของเชลครับ แท้นะ นี่คันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าเผื่อมีคนมาบอกให้ไปเกี่ยวข้าวครับ ก็ต้องย้ายรถมาก็เอาเทรลเลอร์มาถ้าไม่เอาเทรลเลอร์มาก็ เดี๋ยวหารถแถวนี้ย้ายให้ก่อน เผื่อมีคนต้องเกี่ยวข้าวก่อนครับ ต้องกลับมาผมกับพิวต้องกลับมาให้ตาลอยู่นู่นครับกับคนขับอีกคนนึง ถ้าได้มานะ ถ้าไม่ได้มาก็มาพร้อมกันทีเดียวเลยพ่อเหรอพิว เออพ่อละ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ